สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเราอยู่ที่บ้านนานาชาตินะครับคาเฟ่บ้านนานาชาติครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ วันนี้พาแม่พาน้องๆเด็กๆลูกๆหลานๆมาเที่ยวเดี๋ยวรออีกหนึ่งคันรถ สวัสดีครับอ่า แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมิ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแยมค่ะ
น้องภูมิมาจากไหนเอ่ยจังหวัดอะไร
จังหวัดหนองคายครับ
จังหวัดหนองคายน้องแยมล่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่าแนะนำวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนครับ
คาเฟ่บ้านนานาชาติค่ะ
คาเฟ่บ้านนานาชาติอยู่ที่ไหนคาเฟ่บ้านนานาชาติ
อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวกันไปดูเนาะว่ามีอะไรเนาะ โอเคครับ เราเข้ามาข้างในก็จะต้องถอดรองเท้านะครับกรุณาถอดรองเท้า no shoes please โอเคครับเขามีรองเท้าให้เปลี่ยนเนาะ นี่ครับรองเท้าราคาแพงโปรดฝากไว้ในร้าน ครับเดี๋ยวเราเข้ามาในร้านกันนะครับดูว่า จะมีอะไรให้ทานบ้างบรรยากาศเป็นยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
อ่าที่นี่บ้านนานาชาติคาเฟ่นะคะ เป็น อ่าร้านกาแฟแล้วก็เป็นค่ายภาษาอังกฤษค่ะ
ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อันนี้ตั้งอยู่ แถวแถวคลองฮีโร่ค่ะตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ห้อง ลำพานใช่ไหม
ใช่ค่ะตำบลลำพาน
อำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองค่ะ
อันนี้จะห่างจากตัวเมือง
ห่างจากตัวเมืองประมาณ
ประมาณกี่กิโล
ห้ากิโลบ่ยาย
ประมาณห้าโลเนาะ
ประมาณห้า
แล้วทางเข้านี่มันมีมีทางเดียวใช่ไหมที่พี่มาเมื่อกี้
มีทางเดียวค่ะ
โอเคครับ
ใช่
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงครึ่งค่ะ
เปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันเลยค่ะที่นี่
อ๋อ เมนูก็มีประมาณนี้เนาะ
ค่ะเมนู signature ก็มีค่ะถ้าไม่ทานกาแฟจะเป็นตัวนี้เลยนะคะอัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ
อัญชัน ผึ้งมะนาวโซดานี่เราเสียค่าเข้าไหม
ใช่ ไม่ได้เสียค่ะ
ไม่ได้เสียแต่ว่าแต่ว่าก่อนเข้ามาเราก็ต้องสั่ง
ค่ะสั่งขนมเครื่องดื่มแล้วก็เข้าไปชมสถานที่ข้างในได้เลย
อ๋อ โอเคนะครับตรงนี้เห็นดูมีป้าย
ค่ะ
คำขวัญอะไรต่างๆนี่เรามีวัตถุประสงค์ ที่จะตั้งขึ้นตรงนี้เพื่ออะไรครับ
ค่ะที่นี่จะเป็นเอ่อมูลนิธิด้วยค่ะก็คือกำไรจากที่ร้านส่วนหนึ่งเราจะแบ่งไปช่วยให้กับเด็กๆที่ขาดโอกาสในการออกไปทัศนศึกษาหรือว่าไปเรียนรู้แบบ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ก็เลยสร้างเป็นมูลนิธิขึ้นมาให้กับแบบเด็กที่เขาไม่มีโอกาสหรือว่าขาดทุนทรัพย์ในการแบบไปทัศนศึกษาที่อื่นก็ให้มาเข้าค่ายที่นี่ได้ ค่ะที่นี่เป็นค่ายภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค speak English no no speak Thai ไหมใครเข้ามาตรงเนี้ย
ถ้าเป็นเด็กใช่ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่พี่ขอชมข้างในเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ
เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดินก็จะ
นมชมพูสองนะคะแล้วก็ชาเย็นหนึ่งนมสดหนึ่งคาปูชิโน่เย็นสองลาเต้เย็นหนึ่งนมสตรอเบอรี่เย็นแล้วก็ซอสพริกส้ม
ใส่นิดนึงให้มันละลายหนูเอาช้อนมาคนขึ้น
เดี๋ยวเราก็จะไปดูโต๊ะเรานะครับ เมื่อสักครู่ เราก็จะไปดูหมายเลขโต๊ะก่อน พอเราได้ที่นั่งปุ๊บเขาก็จะมีหมายเลขโต๊ะให้นะครับ มีที่นั่ง ก็จะ นานาชาติจริงๆก็จะมีภาษาต่างๆมากมาย คอยว่าแล้ว น้องแยมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่คาเฟ่บ้านนานาชาติ
บ้านนานาชาติ คาเฟ่จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
อืม
ว่ายไปหาต้นไม้หน่อยดีกว่า
ไม่ชอบอ่ะ เล่นได้ไหม
ระวังชนกันนะคะลูกระวังชนกันนะคะ พอดีมันลงไม่ไหว
บรรยากาศดีวิวสวย ในขนาดเที่ยงก็ยังถือว่าลมเย็นนะ ลมอากาศดี ไม่ได้ร้อนมากครับเพราะว่ามีลมมีลมช่วยแล้วก็มีน้ำ สระน้ำ ทางโน้นก็จะเป็นซุ้มนะครับ ให้เรานั่ง ก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับท่านที่อยู่ ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในเขตอำเภอเมืองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับทางเข้าอาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควรนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าเรามาสัมผัสบรรยากาศดีๆบ้านนานาชาติคาเฟ่ ใครที่อยู่ในเขตร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับ ก็แวะมา ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามารีวิวคาเฟ่อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็แวะมาเที่ยวกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับจะมีอะไรดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็รอติดตามอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใบมะกรูดหอมกระเทียมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ